อร่อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ชิมค่ะ โอเคค่ะ อร่อยโก้ง สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะเข้าครัวนอกบ้านเหมือนเดิมนี่ค่ะ ต้มไก่ จะทำซั่วไก่หรือว่ายำไก่แบบเนื้อเนื้อเนี่ยจ้ะ มีอกไก่ ขาไก่ ต้มให้น้องนนท์ด้วย ใส่หัวปลีด้วยนะคะ ใส่หัวปลี โอ้
ใส่
ของแซ่บ นึกว่ากลิ่นอะไรมาโชยๆที่แท้แอบมาทำเจียวบองอยู่หลังบ้าน ลงมือเองเลยบอไปซื้อให้กินมันไม่ถูกใจใช่ไหม นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะเจียวบองของแท้เนี่ย สูตรอะไรนะ สูตรมหาสารคาม <laughs> แซ่บค่ะ นี่แหละค่ะ
ใส่เลยครับ
หอมคัก หอมหอมเนาะ อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหม เขาเรียกเจียวบองดิบ แมนก็
แมน
แมน เจียวบองดิบ โอ้ย ข้าวหอม กับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ เสร็จเรียบร้อย แซ่บ คุณผู้ชม กินได้อีกหลายวัน
ทุกคนทราบนะครับว่า
ควรออกค่ะ
55.4 ล้านปอนด์นะครับ
จะเอาไก่ออกมาฉีกก่อนนะคะ
จากเอดูผู้บริการฝ่ายเทคนิคนะครับที่กำลังเจรจากับ นะครับแต่แน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะมีพ่วง
ต้นหอม ผักชีนะคะ แล้วก็ใบผักแพวค่ะ หอมหอม เผ็ดไหมพ่อ
นั่นแหละ
ใส่หมดนี่นะ
อือฮึ
หัวปลี หัวปลีนะคะ แล้วเราต้มหัวปลีใส่ด้วย ผงชูรส น้ำปลาเดี๋ยวต้องชิมดูก่อนยกหม้อใส่เลย ชิมไหมพ่อชิมไหม ใส่มะนาวลงไปค่ะ ให้มีรสชาติเปรี้ยวหน่อยๆลูกชายมาแล้วอะไรลูก แม่แบ่งไก่ให้หนูแล้วนะ แค่นี้ค่ะ ใส่ผักลงไปเลย อร่อย พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ ชิมค่ะ โอเคค่ะอร่อยโป้งโป้ง แซ่บ
กินข้าวกันครับข้าวแรงข้าวแรง ซั่วไก่ เข้าท่า นี่เลย
เจียวบองฝีมือพ่อหน่อยนะคะเนี่ย
กินกับผักสด
ซั่วไก่เต็มถาดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินอะไรครับ
ไก่ต้มน้ำปลา
สวัสดีค่ะ
เอาน้ำหน่อยครับ
เอาน้ำเลยครับ
ฉีกไก่เลย
เอาน้ำอันนี้เลยครับ
ไม่ อันนี้น้ำปลา
พ่อหน่อยทำเจียวบอง เจียวปลาร้าเจียวบอง ใส่น้ำปลาไหมลูก
อ่ะ
พ่อเอาเข้ามาทางนี้
ไหนกินดูสิ ทำไมอ่ะ
พริก
เหรอ มีพริกเหรอ มันถึงกลับด้านอย่างนี้เหรอ
ไม่พริกที่เผ็ด
ไก่บ้าน ต้มยำไก่บ้าน บ้านข้าเจ้าภาคเหนือเป็นห้องยำไก่ ภาคอีสานเป็นห้องซั่วไก่
ไม่เคยเห็น
แม่แม่ แม่
<laughs> มั่ว
แม่ตอนไม่ไปขอทำแบบนี้ด้วยนะ
ระวังขวด คอคว่ำ
ไม่เป็นทางลาว แต่อีสานไม่เคยเห็น
ยำไก่ทั้งเหนือเหนือนี่แหละง่ายดิ กินอาหารเหนือจนชินแล้ว พริกลาบนี่ใส่ก้อยกุ้ง เอาบกกอกดิบมาใส่แหเหมาะนะพริกลาบเนี่ย
กุ้งเต้นอ่ะ
กุ้งเต้นน่ะ เขย่าเขย่าใส่พริกลงไป
กินข้าวด้วยครับ เหมือนนกบ้านเลย
เย็นนั่งหลังบ้านนี่โล่ง
นายเย็นเพราะพัดลมหรือเปล่า
ก็ถูกอย่างหนึ่งแล้วก็มันโล่ง เหมือนเรานั่งในบ้าน นั่งในบ้านมันอ้าว
อ้าวคืออะไร
กินข้าวในห้องแอร์
อ้าวคือ
อบอ้าว
อ้าวคือ
ร้อนละอุ
แล้วก็อ้าวละโอคือ
เหมือนดาวอะไรที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์นะ
อ๋อยาพิษ
สอบได้ไหมเนาะวิชานี้เนาะ แต่ไม่ได้ข่าวว่า ไม่ซ่อมนะคอนเวอร์ยังเรียกซ่อมกันนะ
นนท์ได้ซ่อมของเขาหรือเปล่า ไม่เหลือไม่เหลือ
มันเด็ก มันเรียนไม่เต็มที่ไง ไปวันหยุดวันมั่ง จะเอา100%มันก็ไม่ได้แหละ นอกจากคนที่เขาเก่งจริงๆ
มันไม่มีครูสอน มันติดช่วงโควิด ให้เด็กมันเรียนกับอินเทอร์เน็ต
มันก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะถือว่าโอเคนะแล้วเขา
จะไปได้อะไรเยอะแยะ
อืม ดูจากผลงานที่ผ่านมาก็ กำลังเรียนได้เดือนเดียวเนาะ <laughs> สิงหา กันยา มันจบยากเนาะกินหมดเลยนะ
เหนียว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่แม่ให้พ่อกิน เพราะว่า แม่กินยำไป ตอน บ่าย 3ยำวุ้นเส้น ถ้ามีเพื่อนอยู่บ้านอ่ะ กินทั้งวันอ่ะแม่
อืม
แต่ถ้าพ่อไปทำงานลูกไปโรงเรียน ส่วนมากเช้าก็กินกาแฟ สายมากินมื้อนึง มันตำให้พี่นนท์ตั้งเยอะเลยเนี่ย
ท้ายก็ไม่ได้อะไร
อะไรนะลูก
สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลยต้องไปเด็ดอันนั้นมาใหม่ได้ใบตองอ่ะ
ไม่ได้เด็กของพี่เขาไม่ได้แล้ว
แล้วแม่มาจากไหนอ่ะ
นู่นหลังบ้านเรานู่น เลี้ยงไว้ให้กินกล้วยไง ไม่ได้ตัด แค่กระดูก ตีนมันไปไหนหน่อย
หมดแล้วแต่นั้น
เออ
มันก็มีสองตีน
อืม
อืม ขอน้ำหน่อย
อืม
น้ำ
ต้องให้พ่อเทน้ำให้อะลูกเดี๋ยวให้พ่อยกแก้วมา อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มอะไรเพิ่งจะกิน
ก็กินไอติมไง กินโอริโออ่ะ พรุ่งนี้เช้าเอาไว้กิน กินข้าวสวยหรือข้าวเหนียว เอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียวครับ
ก็สวย
เพราะว่าพ่อไม่อยู่แม่ก็จะได้ไปแช่ข้าว ไปกินตอนเย็นก็แช่
พ่อกลับพรุ่งนี้พ่อกลับ6 โมงเย็น6 โมงครึ่ง
อือฮึ
ตอนเย็นนะ
แม่ก็จะแช่ไว้บ่าย แช่ไว้แล้วก็ไปส่งลูกนะ ลูกเรียนพิเศษไม่ใช่เหรอ ลูกแม่ก็จะรออยู่แถวนั้นนะ ไม่ขับรถกลับบ้าน เปลืองน้ำมัน2 ชั่วโมง
มานั่งกินดู นั่งกินอย่างดี เฮ้ย
หลังบ้านเราเหรอ
อืม
พี่เขาด่าลูก มีลูกหมาเนี่ย ตอนแรกตกใจนึกว่าเขาคุยกับคน
ลูกหมาอะไรอ่ะ
ทั้งหมาทั้งแมว
มีเหรอ ทำไมอ่ะ
มันดื้อไงลูก
เฮ้ยมันมีลำโพงมา
มันอยากเดินลัดตรงนี้ไปบ้านโน้น
มันหอมมะแขว่นเนาะ
เครื่องเทศมันจะหนักมะแขว่น อย่างอื่นยุง อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
ยุงเยอะ
ดูหลังพ่อสิพ่อนั่ง
ไหน
ทำเจียวบองเมื่อกี้ เต็มเลย
อะไรนะ
แม่เอายา
ต้องเลี้ยงห่านฟ้าหรือเปล่า
หนึ่งตรงนี้ด้วยปะไม่ต้อง
สมุนไพรมา
นนท์
หนึ่ง
ฉีดฉีดฉีด
ต้องเลี้ยงห่านฟ้าหรือเปล่า
แค่ตุ่มเดียวนะ แค่ตุ่มเดียว
เหรอ
หนึ่งตุ่มเนี่ย
ถ้าเลี้ยงห่านฟ้ามันจะกินยุง
<laughs>
เอา
มีด้วยเหรอ
สองสาม
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ไม่เคยได้ยินเหรอ
อืม
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
เออเคย
เคยได้ยินไหม
ใน YouTube
เออ เดี๋ยวจะโดนแก้วพ่อ คว่ำ
ตัวยังกลับ
เจ็บ โอ้ย
ไม่ได้กินหมูกระทะนานอ่ะ เดี๋ยวจัดให้น้องนนท์สักวันนึง
พรุ่งนี้
ค่ะท่านผู้ชมอิ่มแล้ว ดูพ่อลูกเล่นกัน
ไม่คันแล้วตอนนี้เจ็บแล้ว
<laughs> กินข้าวก็แซ่บแซ่บจนข้าวหมดกระติบ
เฮ้ยครับบ๊ายบายครับ
หมดเกลี้ยงเลยจริงๆนะคะ
อย่าบองก็หมดเกลี้ยงเลยครับ
โอ้โอ้ <coughs> แซ่บแซ่บ
มือเรา